ก็ตื่นเต้นนะ แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะรู้จักกัน ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบมากขนาดนั้น แต่พอเอาจริงวันนั้นที่สัมภาษณ์ตื่นเต้นทั้งคู่ เพราะน้องเขาก็ไม่เคยได้มีโอกาสเปิดใจในระดับนั้น เราเองก็นึกภาพว่าจะสัมภาษณ์ลิซ่ากับตัวจริงๆเป็นยังไงเนาะมันก็ตื่นเต้นก็ยอมรับว่าตื่นเต้นทั้งสองฝ่ายแล้วก็คุยกันก่อนเรื่องถ่ายทำว่าขอให้มัน ออกมาจากใจธรรมชาติที่สุดแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยต่างคนก็ไม่ต้องคิดเยอะเอาเลยลุยก็นั่งคุยกันจากเดิมไม่กี่นาทีกลายเป็น1 ชั่วโมงนะแต่ที่ตัดออกมาก็ส่วนหนึ่งว่ามันยาวพอสมควรในวันนั้นก็ดีใจที่หลายๆคนได้มีโอกาสฟัง เรื่องของเขา ไม่อยากจะพูดในนามของรายการแต่พูดในนามของเขามากกว่าที่เขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกที่เขาไม่เคยเล่าไม่เคยพูดแล้วก็เชื่อว่าการที่เขาได้มีโอกาสเล่าในวันนั้นเป็นการได้เปิดเผยความในใจผมว่าการเป็นศิลปินระดับนั้นเนี่ยทุกคนก็ได้ติดตามข่าวแล้วก็ชื่นชมว่าเก่งมากผู้หญิงคนนี้10 กว่าปี แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้หลายเรื่องที่เขาต้องเจอต้องอ่านแล้วเขาเป็นคน ก็เป็นเหมือนทุกคนนะครับเก็บไปอ่านดูโน่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายพอเขาได้พูดออกมาจากใจแล้วก็หลายเรื่องที่ผมไม่รู้มาก่อนนะ เรื่องที่เขาเป็นซาแซงผมก็ตกใจนะหมายถึงว่าทีมงานก็บอกว่าเขาอยากจะแบ่งปันบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีก็ให้พูดมาก่อนก็เล่าให้ฟัง สุดท้ายก็ดูกันว่าเหมาะสมไหมในการ on air ก็ออกมาดีเพราะว่าผมว่ามีคนจะเป็นห่วงเป็นใยมากขึ้นจะเข้าใจพื้นที่ส่วนตัวเขามากขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดขึ้นทำไมไม่ได้จัดการกับเรื่องนี้ถ้าเป็นคนแล้วก็เต็มหัวแล้วก็ หลายๆที่หลายๆคนคิดทำไมถึง อยู่มาได้ ผมว่าโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้เขาก็มีพื้นที่ปลอดภัยเยอะมากในชีวิตเขาเขาเดินทางไปหลายแห่งผมว่าจากเหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้หลายๆคนเป็นห่วงเขามากขึ้นแล้วก็ ให้เกียรติเขามากขึ้นผมว่านะจากเดิมถ้าเกิดไม่ได้พูดเรื่องนี้อาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอะไรยังไงแต่วันนี้การที่คุณจะไปขอถ่ายรูปน้องเขาน่ารักมากเขาถ่ายรูปกับทุกคนไม่เคยปฏิเสธไม่อะไรเลยแต่ว่าถ้าบางทีมันมาประชิดใกล้ตัวมากจับผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า คือนอกจากลิซ่าเองของศิลปินหลายๆคนในระดับที่มี top fan เยอะๆมากเราไม่มีวันรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาไอ้ยิ่งหนึ่งต้อง ผลงานออกมาทุกสัปดาห์สองก็คือกดดันจากงานที่ออกมาผมว่าผมอยากจะมอบโล่ให้เขามากเลยโล่รางวัลมนุษย์ดีเด่น ประจำปี 2024 เพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่ามนุษย์อะไรวะโคตรเจ๋งเลยผมรู้แค่บอกมึงเจ๋งมากอ่ะ มึงเจ๋งมาก คุณเจ๋งมากเลยดีกว่าเพราะว่าผ่านมาได้ทุกอย่าง แล้วก็ยังสามารถมีความมั่นใจที่จะไปต่อ แล้วก็เมื่อรู้สึกเฟลก็ยังลุกขึ้นมาได้ผมมองว่านี่คือแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง
จะมีโอกาสบ้างไหมครับว่าแบบร่วมโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าลิซ่าอยู่ใน S2O บ้างไหมครับพี่วูดดี้
ผม หมายถึงว่ามาร่วมงาน
หรือว่ามาอาจจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นศิลปินอย่างเงี้ยเหรอ ก็คิดว่ามีนะครับคิดว่าคงมีสักวันคงมีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเองมองว่า EDM ก็ถึงจุดหนึ่งที่มันอาจจะมีการกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นใดๆ S2O ไม่จำเป็นต้องจบที่ EDM อย่างเดียวก็คิดว่าคงมีศิลปิน หลาย ๆ คนหลาย ๆ วงที่จะได้มีโอกาสมาร่วม collab กัน ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน choice ที่เราคงอยากได้ในอนาคตอยู่แล้วเพราะคนไทยชอบไงก็มีหลายวงที่เราก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าปีต่อไป
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN